นี่เป็นภาพที่ดรสรายุทธชัยเรื่องลืออาจารย์ประจำคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมมหาวิทยาลัยมหาสารคามที่เปิดร้านอาหารกลางทุ่งนาในพื้นที่อำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามกำลังโชว์ทักษะลีลาการทำพิซซ่าสไตล์ยุโรปที่เกิดจากประสบการณ์ที่เคยทำงานเป็นเชฟในร้านอาหารที่ประเทศฝรั่งเศสมากว่า สิบ ปีโดยในส่วนของพิซซ่านี้ได้ทำการหมักแป้งอเนกประสงค์แป้งโดผสมน้ำเกลือป่นทำเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเพื่อให้ความอุ่นในอุณหภูมิที่เหมาะสมเพื่อให้ยีสต์ทำปฏิกิริยากับแป้งจะทำให้แป้งนั้นมีความนุ่มและมีการพัฒนารสชาติของพิซซ่าให้เป็นที่ต้องการของคนไทยอร่อยถูกปากทำขายในราคาที่จับต้องได้เป็นการเสริมสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเกษตรกรที่ผลิตพืชผักปลูกแบบอินทรีย์และผ่านการรับรอง จี เอ พี จากสำนักงานเกษตรอำเภอชื่นชมนำมาปรุงเป็นซอสผสมกับเนยจืดทุกขั้นตอนได้ทำเองเพื่อให้รสชาติอร่อยเป็นที่ต้องการของลูกค้าโดยราคาขายพิซซ่าสามารถจับต้องได้มี สาม ขนาดคือเล็กกลางและก็ใหญ่ในราคา เก้าสิบเก้า บาทและ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะมีกลิ่นหอมของวัตถุดิบที่นำมาใช้ด้านนอกจะกรอบด้านในก็จะนุ่มมากอาจารย์สรายุทธบอกว่าตนจะใช้เวลาว่างหลังจากเลิกงานและวันหยุดมาพัฒนาที่นาของตนเองสร้างเป็นร้านอาหารและเครื่องดื่มชื่อว่าเบียร์มองเซอร์เป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าอิ่มอร่อยนอกจากนี้ยังมีเมนูสเต็กหมูเนื้อปลาและไก่ในราคาจานละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทพร้อมเครื่องเคียงและอีกเมนูแนะนำก็คือผักโขมอบชีสในราคาถาดละ สามสิบห้า บาทและถาดใหญ่ หกสิบห้า บาทในแนวคิดส่วนตัวของตัวเองที่เคยไปทำงานในต่างประเทศอยากให้อำเภอชื่นชมมีร้านอาหารสไตล์ยุโรปอยู่ในพื้นที่แม้จะอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองแต่ประชาชนก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายราคาถูกเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกามีบริการฟรี ไวไฟ รอบๆร้านก็จะเป็นบรรยากาศที่มีป่าไม้ธรรมชาติลมเย็นพัดผ่านสบายๆอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นท้องทุ่งปอเทืองเหลืองอร่ามงามตาและนอกจากอาหารยุโรปแล้วก็ยังมีอาหารจานเดียวเช่นข้าวผัดกระเพราไข่ดาวจานละ สี่สิบ บาทเครื่องดื่มก็มีชาเขียวชาไทยโอวัลตินน้ำมะนาวน้ำหวานแก้วละ ยี่สิบห้า บาทเมนูแนะนำก็จะมีเฉาก๊วยนมสดแก้วละ สามสิบ บาทสำหรับประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่สนใจอยากเรียนรู้การทำอาหารสไตล์ยุโรปทางอาจารย์ก็พร้อมสอนให้ฟรีติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง หก เก้า สาม เก้า ครับ
คือคือตัวผมเองเนี่ยผมมีประสบการณ์ด้านด้านการเป็นเชฟจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ ก็อยู่ที่นู่นประมาณ สิบ ปีนะครับคราวนี้กลับมาก็เป็นอาจารย์ที่มหาลัย นะครับ เสร็จแล้วก็จากคณะการท่องเที่ยวการโรงแรมมมสนะครับ แล้วคราวนี้เรามีความรู้ประสบการณ์แล้วเราก็เลยอยากจะมามา มามาปรับใช้กับชีวิตของของ ของตัวเองหลังเกษียณนะครับ โดยการ มาเปิดร้านที่นี่นะครับ เป็นร้าน กึ่งกึ่งคาเฟ่ครับนะแต่อนาคตจะเป็นคาเฟ่เต็มรูปแบบแต่นี้เป็นเขาเรียกเป็นรีสอร์ทชื่อว่าร้านเบียร์มองเชนะครับเป็นภาษาฝรั่งเศสที่แปลเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าอิ่มอร่อยนะครับ คราวนี้ signature ของร้านเราเนี่ยคือพิซซ่านะครับ พิซซ่าของเราเนี่ยเราเราใช้แป้ง dough เขาเรียกว่าพิซซ่า dough แป้ง dough คือแป้งที่ผสมเอาแป้งนวลเนี่ยมาผสมยีสต์น้ำตาลเกลือ นะครับน้ำมัน olive oil ต่างๆเนี่ย แล้วก็ ผสมมาเป็นเป็นก้อนนะครับแล้วก็ proof แป้งหมักแป้งนะครับโดยใช้วิธี original หมัก proofing ก็คือใช้ผ้าคลุมนะครับ ยุคนั้นเขาไม่มีไม่มีหม้อมีอะไรก็ใช้ผ้าคลุมนะครับ ตัวอุณหภูมิจะได้พอพอดีเลยนะฮะจะทำให้แป้งนี่เราจะปรับ เวลาเราจะ รีดแป้งเป็นแผ่นท็อปปิ้งจะแบบหนานุ่มก็รีดให้หนาหน่อย ถ้าบางกรอบก็รีดบางไปนะครับ ฉะนั้นตัวซอสเราก็ทำเองทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเป็นแป้งเป็นซอสนะครับ แล้วก็ราคาก็เริ่มต้นที่อ่า small นะครับ มีมี medium แล้วก็ large นะครับ เล็กกลางใหญ่ เล็กก็อ่า ห้าห้าห้าสิบเก้านะครับ กลาง หนึ่งห้าเก้า แล้วก็ ใหญ่ หนึ่งเก้าเก้า นะครับนะฮะ แล้วก็ เมนู อ่าไม่แค่พิซซ่านะครับ เรามีอ่าเรามีผักโขมอบชีสนะครับ ผักโขมอบชีส ลาซานญ่า สปาเกตตี้ อาหารไทยเราก็มีครับ อาหารไทยเราก็จะมีอาหารอาหารไทยตามสั่งทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็น กะเพรา ยำอะไรต่างๆนะครับข้าวผัด มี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 หมดนะครับ ทีนี้สิ่งที่เรา ให้ความสำคัญคือการคือการเอื้อประโยชน์ให้กับกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ให้กับเศรษฐก็เรียกว่าเกษตรชุมชนนะครับ อย่างเช่นเราจะใช้ผัก บางอย่างที่เอามาประกอบอาหารเป็น ingredient นะครับ เครื่องปรุงเนี่ยหรือพวกวัตถุดิบต่างๆนะ ผักแล้วก็สั่งจาก สวนที่เป็นผักปลอดสารพิษ หรือ ถ้า ถ้าเป็นพวกพวกปลานะพวกวัตถุดิบที่เป็นพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ ก็สั่งจากสั่งจาก ละแวกใกล้เคียงนะครับ เอื้อประโยชน์ให้กับชุมชนนะครับ นะแล้วก็ตอนนี้เราเราปลูกปลูกผักด้วยครับหลัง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 ครัวเราเราเราปลูกผักเองนะครับปลูกหอมปลูก สะระแหน่ตะไคร้อะไรพวกนี้ครับนะเพื่อนำมาใช้ในการประกอบอาหารให้กับให้กับลูกค้า ลูกค้าจะได้เห็นว่า วัตถุดิบผักที่เราทำเนี่ยปลอดสารพิษจริงๆนะครับ เราไม่ได้หวังผลกำไรแต่แต่เราหวังประโยชน์อ่ะคือเป็นอาหารเพื่อสุขภาพด้วยนะครับครับผม ให้กับให้กับลูกค้านะฮะ
ตัวน้ำเมนูน้ำ
น้ำเรามี น้ำตอนนี้เรายังยังกำลังปรับปรุงในเรื่องของ เมนูน้ำนะครับเราจะมีเป็นน้ำน้ำ ชาไทยชาเขียว นะครับ เฉาก๊วยนมสด นะฮะ ตอนนี้กำลังกำลังเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับยังยัง ปรับไปเรื่อยราคาอยู่ที่แก้วละยี่สิบห้าบาทครับ ไม่แพงแต่ว่าจับต้องได้นะครับ ทุกเพศทุกวัยซื้อได้นะครับ แต่ประถมมัธยมก็เข้ามาซื้อได้เข้ามาใช้บริการได้เรามีฟรี Wi-Fi ด้วยครับ มีฟรี Wi-Fi แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับ เด็กที่อยากจะมา อยากจะไม่มีโอกาสเข้าเข้าเข้าไปเรียนในในระดับมหาลัยแต่อยากจะผมอยากเรียนเสิร์ฟเรียนได้ครับผมผมสอนการเสิร์ฟได้อยากเรียนมาเรียนทำอาหารเราก็เราก็สอนทำให้ได้นะครับพิซซ่าเราก็ไม่ไม่หวงว่าเอ้ยเราไม่ได้หวงสูตรนะครับสนใจอยากมาเรียนการทำพิซซ่าเราก็เราก็สอนได้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเป็น short course ได้ด้วยครับนะคนที่สนใจอยากจะมาเรียน short course ในเรื่องของ cooking class เรามีเรามีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารฝรั่งนะครับ นะครับผมเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของการบริการและก็ service อะไรต่างๆนะครับ หรือมานั่งอ่านหนังสือเรามีมุมอ่านหนังสือ มีมีมีหลายมุมนะครับช่วงเย็นนั่งอ่านหนังสือ มีปลั๊กให้เสียบฟรีฟรี Wi-Fi เราอันนี้ทุกอย่างนะครับ ครับผมเย็นก็ แม้หน้าร้อนก็อยู่ได้ครับไม่ไม่ได้ร้อนแล้วอุอะไรมากนะนะครับนะครับเพราะเรามีมีข้างๆร้านก็จะเป็นเป็นป่านะครับนะร่มรื่นนะครับผม